สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในวันนี้ พบกับคุณครูโสภาในเรื่องเพลงพื้นบ้าน ตัวชี้วัดทห้าจุดหนึ่งป สี่ทับสาม ร้องเพลงพื้นบ้าน นักเรียนมาดูความหมายของคำว่าเพลงพื้นบ้านนะคะ เพลงพื้นบ้านเป็นเพลงซึ่งเกิดจากกลุ่มคนในท้องถิ่นต่างๆ คิดรูปแบบการร้อง การเล่นขึ้นเป็นบทเพลงที่มีท่วงทำนอง ภาษาที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน เพลงเหล่านี้ไม่ปรากฏนามผู้แต่ง ส่วนมากจะร้อง กันในท้องถิ่นต่างๆ เพลงพื้นบ้านสามารถแบ่งตามลักษณะของผู้เล่น ได้เป็นสองประเภท หนึ่ง เพลงสำหรับเด็ก สอง เพลงสำหรับผู้ใหญ่ นักเรียนมาดูลักษณะเพลงสำหรับเด็กนะคะ หมายถึงเพลงที่เด็กร้องเล่นกันเอง หรือเพลงที่ผู้ใหญ่ร้องให้เด็กฟัง เพื่อจุดประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งประกอบการละเล่นหยอกล้อกันหรือร้องเพื่อฝึกทักษะการออกเสียงการพูด เพลงที่เด็กร้องเล่นกันเองอย่างเช่น เป็นบทร้องเล่นซึ่งนักเรียน ได้ฝึกพูดได้ฝึกการออกเสียงอย่างเช่น เพลงกระต่ายลอยคอ กาเอ๋ยกา จ้ำจี้ สำหรับเพลงที่ผู้ใหญ่ร้องให้เด็กฟังอย่างเช่น เพลงกล่อมเด็กหรือเพลงกล่อมลูก อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เพลงที่เด็ก ร้องเล่นกัน เพลงโยกเยก เพลงแมงมุม เพลงจ้ำจี้ ซึ่งนักเรียนใช้ฝึก ในการพูดนะคะ ตั้งแต่นักเรียน เรียนในชั้นอนุบาล ป หนึ่ง ป สอง ใช้ฝึกการออกเสียง อักษรเสียงสระต่างๆ เพลงสำหรับผู้ใหญ่ เพลงสำหรับผู้ใหญ่นั้นสามารถออกแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง เพลงปฏิภาค เพลงปฏิภาคหมายถึงเพลงที่ร้องได้ โต้ตอบกัน ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบระหว่างผู้ร้อง เช่น เพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงลำตัด สอง เพลงประกอบประเพณีต่างๆนะคะ หรือเป็นเพลงที่ใช้ประกอบพิธีการอย่างเช่น เพลงประกอบการทำขวัญนาค เพลงประกอบการเหนางแมว สรุปแล้วเพลงพื้นบ้านมีสองประเภทคือ เพลงพื้นบ้านสำหรับเด็ก ซึ่งเป็นเพลงที่เด็กร้องเล่นโดยทั่วๆไป สอง เพลงพื้นบ้านสำหรับผู้ใหญ่ นะคะ อย่างเช่นเพลงฉ่อย เพลงลำตัด เพลงอีแซว เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว ในในต่อ ต่อไปเป็นตัวอย่างเพลงพื้นบ้านของในแต่ละภาค นักเรียนไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
เพลงพื้นบ้านแบ่งได้หลายประเภทขึ้นอยู่กับวิธีการจัดแบ่งดังนี้ หนึ่ง แบ่งตามเขตพื้นที่ สอง แบ่งตามกลุ่มวัฒนธรรมของผู้เป็นเจ้าของเพลง สาม แบ่งตามโอกาสที่ร้อง สี่ แบ่งตามจุดประสงค์ใน เพลงพื้นบ้านแบ่งได้หลายประเภทขึ้นอยู่กับวิธีการจัดแบ่งดังนี้ หนึ่ง แบ่งตามเขตพื้นที่ สอง แบ่งตามกลุ่มวัฒนธรรมของผู้เป็นเจ้าของเพลง สาม แบ่งตามโอกาสที่ร้อง สี่ แบ่งตามจุดประสงค์ในการร้อง ห้า แบ่งตามจำนวนผู้ร้อง แบ่งตามเขตพื้นที่เป็นสี่ภาคคือ เพลงพื้นบ้านภาคกลาง เพลงพื้นบ้านภาคเหนือ เพลงพื้นบ้านภาคใต้ และเพลงพื้นบ้านภาคอีสาน
ศึกษามาจากภาคไหนกันบ้างเอ่ย หนูภาคกลางค่ะอาจารย์ ภาคเหนือเจ้า ฉันใต้ ฮะใต้ติว้า ใต้ไม่ใช่ใต้ หนูอีสานค่ะ
พวกเธอพวกเธอ
ฮะ
เรามาเล่าเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคให้ฟังไหม
ได้ได้เอาเลยแบบจวดเลยไหม
จวดเลยเหรอ
เออ
งั้นจวดเลย
แก้ว
ของเราภาคกลางเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังไปฟังกันเลยไหม
เพลงพื้นบ้านภาคกลาง ส่วนใหญ่เป็นเพลงโต้ตอบหรือเพลงปฏิพากย์ เป็นเพลงที่หนุ่มสาวใช้ร้องโต้ตอบเกี้ยวพาราสีกัน มักร้องกันเป็นกลุ่มหรือเป็นวง ประกอบด้วยผู้ร้องนำเพลงฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ที่เรียกว่าพ่อเพลงแม่เพลง ส่วนคนอื่นๆเป็นลูกคู่ร้องรับ ให้จังหวะด้วยการปรบมือ หรือใช้เครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ชาวบ้านภาคกลางนำมาร้องเล่นในโอกาสต่างๆ และตามเทศกาล เพลงที่จะนำมานำเสนอคือ เพลงเต้นกำรำเคียว
มากันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยรา แม่มามาหรือมา แม่มา มาเถิดนางแม่มามาหรือมา แม่มา มาเถิดแม่นุชน้องที่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต้อยตะริดติดตอดน้ำเข่งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ๋ยเออเอ๋ยนี่เอ๋ยมาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ๋ย
มากันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยราพอมา มา พอมาฝนกระจายไปนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเออเอ๋ยไรเอ๋ยฝนกระจายไปนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
ไปกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยราแม่ไปไปหรือไป แม่ไป ไปชมนกกันที่ในป่าไปชมพฤกษากันที่ในไพร ไปชมนกกันที่ในป่าไปชมพฤกษากันที่ในไพรไปชมชะนีผีพรายเล่นที่ไหนดงเอ๋ยเออเอ๋ยดงเอ๋ยไปชมชะนีผีพรายเล่นที่ไหนดงเอ๋ย
ไปกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยราพอไปไปหรือไป พอไปน้องเดินขยิงยิงไลตามคนพี่ชายไปเอ่ยเออเอ๋ยไปเอ๋ยน้องเดินขยิงยิงไลตามต้นพี่ชายไปเอ่ย
สำหรับเพลงปื้นบ้านภาคเหนือของเปิ้นก็มีความไพเราะขนาด ถ้าสู่เขาได้ฟังจะหลงรักภาคเหนือแต๊ๆเจ้า
เพลงพื้นบ้านภาคเหนือเป็นเพลงที่ไพเราะ สามารถใช้ร้องเล่นได้ทุกโอกาส โดยไม่จำกัดฤดูหรือเทศกาลใดๆ ซึ่งจะใช้ร้องเพลงเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ และการพักผ่อนหย่อนใจ โดยลักษณะการขับร้องและท่วงทำนองจะอ่อนโยน ฟังดูเนิบนาบนุ่มนวล สอดคล้องกับเครื่องดนตรีหลักได้แก่ ปี่ ซึ้ง สะล้อ เป็นต้น เพลงที่จะนำมานำเสนอคือเพลงเตี่ยวดง
สอง ปีเลี้ยงแม่งาม สวย นาง ด้วยสองผู้สร้างลงจากจาง ต้องเดินเตียว ล้อ แก่เขา นำสองเฉลียวสามด้านเดียวเข้าดงป่าไม้ เลี้ยวพอเหนือวันตกออกไป ก็หันเป็นตรง เป็น หน้า พอ ภูเขา ปอเงาเมฆฟ้า ก็เป็นมัวมืดฟ้า เลย แล ละลิ้วไปสุดเส้นตา ป่าดอยดงเขาพงป่าไม้ ตะเคียนสูงยางยูงไม้ให้ เป่าดูแงะและขยอมยม เครือเถาวัลย์กิ่งก้านเกี่ยวกลม พระพายลมปัดดวงดอกไม้ มา หอมหวนจื่น จวนใจใบ ยามเมื่อจะออก เดินตาม หอมบุพา เบ่งบานสวยสางสองนางจืนสวงเนอ
มาฟังเพลงบอกเล่านี้ ร่อยอย่างแรงเลย
เพลงพื้นบ้านภาคใต้มีค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ แต่ยังรักษารูปแบบพื้นเมืองได้มาก นิยมเล่นกันตามเทศกาลต่างๆ โดยไม่มีการรับจ้างแสดงและไม่ถือเป็นอาชีพ เพลงพื้นบ้านภาคใต้ที่สำคัญได้แก่ เพลงเรือ เพลงบอก เพลงนา เพลงกล่อมนาคหรือแห่นาค สำหรับเพลงที่จะนำมานำเสนอคือ เพลงบอก เพลงบอกเป็นเพลงพื้นบ้านที่นิยมเล่นในงานบุญต่างๆ หรืองานประจำปีก็ได้
อออออออ สิบนิ้วประนมละบังคมยอไหว้
สิบนิ้วประนมระบังคมย่อไหว
ว่าทั้งยิ่งทั้งชายละไหว้ซ้ายไหว้ขวา
้ ทางยิ่งทางชายละไหว้ซ้ายไหว้ขวา
เพลงบอกเพลงนี้เป็นเพลงนี้มีค่า
เพลงบอกเพลงนี้เป็นเพลงนี้มีค่า
เรามารวมรักษากันเอาไว้
เรามารวมรักษากันเอาไว้
เพื่อสืบทอดหายละชนชาติรุ่นหลัง
สืบทอดหายละชนชาติรุ่นหลัง
เพราะกลัวว่ามันจะสูญสิ้น
สูญสิ้นเพราะกลัวว่ามันจะสูญสิ้น
เราควรสืบทอดกันต่อไป
เราควรสืบทอดกันต่อไป
เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของคนใต้
เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย
และสุดท้ายนี้ภาคอีสาน มีหมอลำเต้นจนว่าสิ้นเหีย คันบ่เชื่อไปเบิ่งเลย เพลงพื้นบ้านภาคอีสานเป็นแหล่งรวมกลุ่มชนที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกัน เพลงพื้นบ้านของกลุ่มวัฒนธรรมไทยลาวมีสองประเภทคือหมอลำและเซิง หมอลำเป็นผู้ที่ชำนาญในการร้องเพลงด้วยภาษาถิ่นอีสาน ประกอบเสียงดนตรีพื้นบ้านที่นิยมมากในภาคอีสาน ได้พัฒนาการแสดงเป็นคณะ มีการฝึกหัดเป็นอาชีพ รับจ้างไปแสดงในงานต่างๆ ประเภทของหมอลำ หนึ่ง หมอลำพื้น สอง หมอลำกลอน สาม หมอลำหมู่ สี่ หมอลำเพลิน และ ห้า หมอลำผีฟ้า เพลงที่จะนำมานำเสนอคือเพลงชมดงชมป่า
ฟังเด้อ ปวงชนเสืออีสานเฮาพี่น้องเก่า อย่าได้ไหลละถิ่มของเขาฮีตเดิม ปู่แปลงไว้ประเพณีต่อสื่อ จาฮีตเบื้องเมืองบ้านตั้งแต่ลาง ย่านแต่ของโบราณสิเสื่อมสูญเสียสิ้น หายสูญเสียเบิดไปฮอดนักปราชญ์คนผู้ฉลาดฮู้ มีหน่อยบ่หลาย ตายลงไปก็เลยจอยบ่ค่อยหาเอื้ออาวไผสิเศร้าสืบคน แปลงพื้นภาคนิทาน ปางก้อนพุ่นมีตั้งแต่ก่อนสารเป็นความพญา บ่าวสาวประสงค์เย้ย เดี๋ยวนี้เสยเศร้าไว้ไล่ว่างมิงประมาทถือว่าของผู้เฒ่าความเว้าเก่าสมัย เศร้านิยมเลิกใส่หีดเก่าของหลัง ลืมประเพณี พ่อแม่เฮา เดิมพุน นางคานเขาภูเขาเตยเลยลวงนางคานเขาภูเขาเตยเลยลวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้มาละเต่าใสดังสังเสียนเลียนผู้เลียนก่อการกีบละมีประดับประดอกไม้ผู้มาละบานของบานบานดอกตางบานวางไปยางมีบานเลยบกดอกบานแก้มการบานเป็นขันผู้เลียนละขันเป็นละยมบานเป็นขันผู้เลียนละขันเป็นละยมละสุมมูดวงเกตแก้วผู้หอมลักคุมละกินดันดัน ดุงดันดันดุงดันเดินล่วงไปสาลิงเห็นไหมท่องเทพกันนิกาลิงเห็นไหมท่องเทพกันนิกาบุษบาบางใบ บางใบบ้านเชยชมไพกระจักว่าเที่ยวสอกใส่ละบุษบาบางบานใน ไผ่กวงละมีดวงดอกมีดอกจำปีดอกซ้อนซ้อนทั่วดอกดวงดวงดอกไม้ในป่ มาลาฮ้องก็จังว่าจอมแท่งนางเสียงเดินเพิ่นยายพ่อข้าวแล้วเดินไปสะเดียงเดียง เดียงเดียงกะเดียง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 กะเดียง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 นี่ผู้น้อยกำเกียงเดินเลียงแกงแขนน้อยอ่อนแอนน้อยอ่อนแอนป่วยแข้งแข้งที่กระดิกองค์ผู้ลิก่อนกะอ่อนแขนแผ่นฟอน
ทั้งหมดนี้คือความรู้เรื่องเพลงพื้นบ้านที่คุณครูให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ท้ายบทเรียนนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วย สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเราพบกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ